สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ อันนี้หนูโชว์ก่อนนะคะ <laughs> ให้พี่ๆดูก่อนว่าวันนี้ต้องดูคลิปให้จบนะคะ ชื่นชอบตัวไหนจดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลยค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันค่าส่งเหมาไปเลย หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่มนะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยนะคะ หนูลงคลิปวันอังคารที่ สิบ ส่งไม้วันพุธที่ สิบเอ็ด นะคะ โอนเงินไม่เป็นมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะคะ ไม่มีไลน์นะคะ ไม่สะดวกหรือพี่เล่นไลน์ไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ จดชื่อบอนสีที่ต้องการสั่งซื้อระบุไว้ตรงนี้พร้อมราคาวันที่จะระบุไว้ด้านล่างนะคะ มุมซ้ายนะคะ พี่โทรมาแจ้งหนูได้เลยว่าชื่อนี้นะคะ ที่ลงเมื่อวันที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยยังอยู่ไหม แล้วก็สั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้ไม่ได้ยุ่งยากนะคะนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่เรียกเก็บเงินปลายทางรบกวนท่านลูกค้านิดนึงนะคะนะอยู่รอรับพัสดุให้หนูด้วยนะคะ หนึ่งถึงสาม วันทำการได้รับของแน่นอนนะคะ มาวันนี้ไปเร็วเลยนะ เพราะว่ามีลูกค้าคอมเพลนมาแล้วว่าหนูพูดเยอะ แต่ว่า <laughs> หนูจะพูดเยอะก็ต่อเมื่อต้นนั้นเป็นลูกไม้ เพราะว่าด้วยความที่พอเป็นลูกไม้ มันไม่ใช่ไม้มีชื่อ มันไม่ใช่ไม้มีชื่ออย่างแบบชัยชนมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะแดงป้ายสวยจบลูกค้าชอบ แต่พอเป็นลูกไม้ปุ๊บหนูก็อยากจะ present ให้ลูกค้ารู้ว่าต้นนี้มันมีเอกลักษณ์ยังไงนะคะ แค่นั้นเองเนาะนะคะ แต่ถ้าพูดมากไปขออภัยด้วยจริงๆ หนูจะปรับปรุงตัวนะคะ มาเริ่มเลยหนูเปิดเลยนะคะ เปิดที่ต้นนี้เลย ต้นนี้ชื่อสีธนนชัยเป็นบอนเก่านะคะพี่ๆนี่ ใครชอบบอนมีหูแนะนำต้นนี้ มีหูทุกอนูพี่ๆค่ะ นี่ใต้ใบจะขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ สังเกตที่หน้าใบนะคะ มันจะมีสีเข้มๆอยู่กลางใบแบบนี้ก็คือข้างล่างใบมันมีหู เห็นปะเนี่ย อื้อ รุ่นหูอื้อนะคะสำหรับสีธนนชัย นี่ หูอื้อจริงๆนะคะ สีธนนชัยจะเป็นบอนมีหูที่แบบหูอึ้งมาก หูอื้ออึงมากนะคะ กระถางหกค่ะ ความสูงรวมกระถางหกสูงเกินสามสิบเซน วัดขนาดจากขอบกระถางก็ประมาณสามสิบแล้วกัน อ่ะหนูให้ประมาณสามสิบเซน กระถางนี้พี่ๆได้สองต้นในกระถาง ได้สองต้นคู่ในกระถางแบบนี้เลยนะคะ สำหรับสีธนนชัย หนูให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สีธนนชัยสองต้นคู่ในกระถางนะ เอาไปร้อยแปดสิบค่ะ ที่เซตหนุมานตับรามเกียรติ์ยกแก๊ง แต่หารวมให้ได้เท่านี้ก่อนนะนะคะ หารวมให้ได้เท่านี้ก่อน หนุมานตับรามเกียรติ์นะคะพี่ๆขอเริ่มต้นแรก ต้นแรกคือหนุมานเชิญธง นี่กัดสีมาแล้วนะคะ หนุมานเชิญธงกี่ต้น อ่า สองต้นเหมือนกัน อันนี้มีสองต้นในกระถางนะคะนะหนุมานเชิญธง วัดความสูงให้นิดนึงนะคะ ความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนวัดจากขอบกระถางเฉพาะต้นก็ยังเกินสามสิบค่ะหนุมานเชิญธงใบยาวค่ะพี่ๆยาวเกือบยี่สิบเซนเลยนะคะส่วนต้นนี้เป็นหนุมานจองถนนใครจะรับยกเซตก็ได้นะสามต้นเลยนะคะใครเพิ่งแบบมาเริ่มเล่นนะคะอยากเก็บตับรามเกียรติ์นะคะเพราะว่าตอนนี้หาไม่ค่อยได้แล้วจองถนน จองถนนนี่อะความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนวัดจากขอบกระถางต้นใกล้เคียงสามสิบเซนอยู่ค่ะพี่ๆไม่ต้องห่วงได้สองต้นในกระถางเหมือนกัน อุ้ยไม่สองมั้งเนี่ยจองถนนนะ จองถนนประมาณสามนะคะรวมหน่อด้วยอ่ะนะคะ
ให้มันยุบแล้วขึ้น
ใช่ไหมยุบแล้วขึ้นใหม่นะคะสำหรับจองถนนนะ ความสูงหนูวัดให้แล้วนะนะคะมาที่ออกศึกค่ะ หนุมานออกศึกออกศึกไทยแท้นะคะพี่ๆจ๋าดูนะคะดูลวดลายที่ใบ นะ อ่ากระถางหกเหมือนกัน กระถางหกเหมือนกันหรือ ห้าจุดห้า ว่ะดูเล็กกว่าเพื่อนความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนและวัดจากขอบกระถางใกล้เคียงสามสิบเซนหนูวัดความสูงให้ชัดเจนนะคะอ่าได้สองต้นในกระถางเหมือนกันเนี่ยดูจากยอดได้เลยหนึ่งยอดสองยอดนะคะได้สองต้นแน่นอนนะ ทั้งสามต้นนะคะหนุมานเชิญธง หนุมานจองถนนและหนุมานออกศึกนะคะตับรามเกียรติ์เราหนุมานตับรามเกียรติ์หนูให้กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบแต่พี่ๆได้สองต้นสามต้นบ้างนะคะค้าเขากันไปเอาไปแยกเอาไปทำกอได้นะเลือกได้เลยแต่ถ้าใครรับยกเซตหลังไมค์มาเดี๋ยวหนูให้ราคาพิเศษนะคะมีส่วนลดให้ถ้าใครรับเซตทั้งเซตเลยนะนะคะทั้งเชิญธงจองถนนแล้วก็ออกศึกหรือจะแยกก็ได้ไม่ได้บังคับนะคะถ้าแยกก็กระถางละร้อยห้าสิบยกเซตก็จะมีส่วนลดให้ก็โทรมาสอบถามได้ทักไลน์มาสอบถามได้เลยค่ะ ลูกชายเป็นไร ไม่ได้เหยียบนะ
คุยด้วย
เอออ่ะ
อยากเล่นด้วย
อ่ะมาพี่ต้นนี้ก่อนค่ะพี่ๆนะคะอ่าต้นนี้มีนามว่าลูกไม้ผู้ใหญ่โชติชื่อตามนี้เลยนะคะ
ไม่ใช่ยาฝนผู้ใหญ่โชตินะคนละตัว
ไม่ใช่หยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะพี่ๆ
อันนี้ลูกไม้
เป็นลูกไม้ผู้ใหญ่โชติเขาจะเรียกตามนี้เลยนะคะ เป็นไม้มีชื่อที่ชื่อว่าลูกไม้ผู้ใหญ่โชติย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะน้องจะกัดสีประมาณนี้แต่เป็นสี มันเป็นแดง หนูจะบอกยังไงดีเป็นแดงเลือดนกอะค่ะพี่ๆเนี่ยดู นะคะแต่เอกลักษณ์ของเขาคือไม่กัดเต็มใบเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยขึงใบบ้างนะคะค่อนใบบ้างนะคะยังพอมีเห็นสีเขียวอยู่แล้วพี่ดูขนาดของใบนะ แป๊บหนึ่งเหอะยุงก็กวน แมวก็กวนเอียงบลูความยาวของใบพี่คิดดูดิเนี่ย เกือบสามสิบเซนนะคะ ความยาวของใบเกือบสามสิบเซน ความสูงของต้น วัดขนาดจากรวมกระถางหกนะคะ เกินสามสิบเซนไปไม่รู้เท่าไหร่ วัดจากขอบกระถางก็เกินสามสิบเซนค่ะพี่ๆเนี่ยดูดูได้เลยนะคะ ต้นโตมากนะคะ ที่สำคัญพี่ๆดูโคนต้น หนึ่งหน่อสองหน่อนะคะ สามหน่อสี่หน่อนู่น เออหนึ่งสองสามสี่คือฝั่งนี้สองใช่ไหมแล้วก็อืม ฝั่งนี้อีกสองดูจากยอดใบได้เลยนะคะ พี่ได้ต้นแม่หนึ่งนะคะ แล้วก็หน่อน้อยรอบๆต้นอีกสี่หน่อ พร้อมกับต้นนี้หนูจะสวมกระถางแปดไปให้ เพราะว่าน้องใบใหญ่ ต้นแม่เขาใบใหญ่นะคะ หนูสวมกระถางแปดไปให้นะคะ เท่ากับได้ห้าต้น หนูขอต้นละห้าสิบบาท แถมกระถางแปดหนึ่งกระถาง เท่ากับขอสองร้อยห้าสิบ นะคะต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบแถมกระถางแปดสวมไปให้เลยนะคะ เวลาแพ็คนะคะพี่ๆเพราะว่า กระถางกับใบไม่ balance กันนะคะ หนูต้องสวมกระถางให้เนาะ ใช่แล้วนี่ ผู้ใหญ่โชติลูกไม้ผู้ใหญ่โชติมีหูใต้ใบนะคะ มีนะพี่ๆแต่อาจจะไม่มีทุกใบเนี่ยแต่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็มีเห็นปั๊บปลำๆมา ให้เห็น
มีไม้กอไม้ยุบจะขึ้นจะเยอะ
ใช่นะคะ ไม้กอยุบแล้วขึ้นใหม่ช่วงนี้จะเยอะนิดหนึ่งนะคะหนูให้สองร้อยห้าสิบลูกไม้ผู้ใหญ่โชติค่ะ มาต่อที่กระถางแปดอีกต้นหนึ่งนะคะ นางกิรินีเทวี ตับรามเกียรติ์ค่ะพี่ๆนางกิรินีเทวี กระถางแปดไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่นะคะ ในกออ่ะดูเลยอย่างน้อยๆได้ห้าหกต้นแน่นอนคุ้มนะคะ หนูบอกเลยว่าคุ้ม ความสูงรวมกระถางแปดเกินสามสิบเซนค่ะนะคะนี่แต่ถ้าวัดจากขอบกระถางก็ยิ่งเกินสามสิบนะคะหนุนใบสุดท้ายอยู่โน่นนะคะ เกินแน่นอน แต่พี่ได้ไปอ่ะคุ้มกรณีนะคะ กิรินีเทวี หนูให้ไป สองร้อยห้าสิบแล้วกันกระถางแปดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ กระถางแปดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ กิรินีเทวีค่ะ สาวนครชัยศรีหน่ออายุอายะเหมือนเดิมนะคะ ด่างครบสีพี่จะเอาอะไรเอาขาวเอาแดงเอาเหลืองเอาชมพูอันนี้นี่ขาวอยู่นี่นะคะใบมีตำหนิบ้างนะคะขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้อ่ะสีชมพูชมพูนะคะออกเหลืองมีไหมนี่เห็นไหมออกเหลืองเหลืองส้มส้มมีคือเรียกว่าด่างครบและที่สำคัญกี่ต้นเหอะ อ่ะ นับคร่าวๆได้สามแน่นอนคร่าวๆได้สามต้นแน่นอนขอ ให้ราคาเบาๆเลยเอาร้อยแปดสิบพอ น้องอยู่กระถางหกพี่ไปย้ายขึ้นกระถางแปดเอาเองนะความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนวัดจะขอบกระถางใกล้เคียงสามสิบเซนอยู่ประมาณนี้ค่ะสาวนครชัยศรีนะคะพร้อมหน่อฟอร์มกอ ร้อยแปดสิบค่ะ ไม้ป้ายอีกหนึ่งตัว พญาดำรง พญาดำรงนะคะ ชมพูป้ายเขียว เอ้ย แดงป้ายเขียวนะคะ แดงป้ายเขียวกระถางแปด หนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้นทวนแต่อยู่ในกระถางแปด เพราะอัพขึ้นกระถางไว้ ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซน วัดจากขอบกระถาง เฉพาะต้นก็เกินสามสิบเซน อ่ะ เฉพาะต้นก็เกินสามสิบเซนนะคะ อ่า พญาดำรงกระถางแปดหนูให้ร้อยแปดสิบค่ะ พี่ๆให้ราคาเบาๆเลย เพราะมันเป็นต้นเดียวเนาะ ถ้าเป็นฟอร์มกอก็จะอีกราคาหนึ่งแล้วกัน อ่ะ พญาดำรงกระถางแปดร้อยแปดสิบบาทจ้ะ มาที่ต้นนี้คุณหน้าคุณตากันบ้างไหมคะ ต้นนี้คือมหาเทพแต่เป็นตัวมหาเทพด่างนี่ แต่เอาจริงๆนะที่หนูเอามาแบ่งให้กับพี่ๆหนูไม่ได้สนใจความด่างเลยนะ ความด่างเป็นเรื่องรองแต่หนูชอบสีน้องมาก เพราะน้องเป็นสีชมพูแบบชมพูบานเย็น สวยมากนะคะ เนี่ย หนูไม่ได้สนใจความด่างเลย เอาจริงๆ เนี่ย มันเป็นตัวแผงก็จริงนะคะ มหาเทพแผงด่างก็จริงเนี่ยเห็นปะใบด่างแบบนี้เลยนะคะ แต่หนูไม่ได้ไม่หนูหนูไม่โฟกัสความด่าง
แต่จริงๆอ่ะมหาเทพมันคือไม้เก่านะแค่ผ่าเขาผ่าได้ด่างเฉย
ใช่เขาผ่าได้ด่างเฉยๆนะคะ
มันเป็นไม้เก่า
เอาจริงๆนะหนูสนใจความแดงของน้องสวยมากนะคะ สวยมากจริงๆ อ่ามีแบ่งให้แค่สองกระถางนะคะ ความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนวัดจากขอบกระถาง ของแต่ละต้นก็อยู่ใกล้เคียงสามสิบนะคะ อยู่ใกล้เคียงสามสิบเซนเหมือนกัน หนูให้แบบพาราเบาๆเลยนะพี่ แต่ถ้าเป็นถ้าถ้านับตัวด่างคือมันจำนวนมันน้อยเนาะนะคะ มหาเทพแผงด่างหนูเรียกแบบนี้แล้วกันนะคะ มหาเทพแผงด่างหนูให้ร้อยแปดสิบ หนูให้ต้นละร้อยแปดสิบค่ะ พี่ๆมีให้แค่สองต้นนะ ถ้าใครจะเลือกก็บอกได้ซ้ายหรือขวานะคะ คุ้งกระเบนนะคะ คุ้งกระเบนนะคะ พี่ๆ ออกสีออกลายมาแล้ว อันนี้คือหางกระเบนของจริง เพราะชื่อเขาคุ้งกระเบนอยู่แล้วนะคะ ออกหางแบบนี้เลย นี่เห็นไหมสะโพกออกอ้วนตับแบบนี้นะคะ แล้วก็หางใบเรียวยาว คุ้งกระเบนกระถางหก จริงๆอ่ะ อันนี้เหมาะกับทำฟอร์มกอมากเลย แต่ว่าก็ทรงเขาสวยอยู่ ไม่เป็นไรทรงเขาสวยอยู่ ความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนค่ะ วัดจากขอบกระถางใกล้เคียงสามสิบเซนนะ เฉพาะต้นนะคะ เทียบความสูงให้ชัดเจนนะคะพี่ๆ ทรงใบสวยมาก สีอาจจะไม่ฉูดฉาดแต่ทรงใบได้เลยนะคะ คุ้งกระเบนหนูขอร้อยแปดสิบบาท คุ้งกระเบนให้ร้อยแปดสิบค่ะ ที่หนูขอขั้นขั้นเวลาด้วยกิ่งพันธุ์นะคะ กิ่งพันธุ์นะคะ กิ่งตอนแก้วเจ้าจอมนะคะ แก้วเจ้าจอมเป็นไม้ยืนต้นนะ เดี๋ยวหนูให้ดูต้นเต็มๆก่อน นี่อ่ะที่หนูปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งที่สวนก็ได้ เนี่ยพี่ๆมันให้ร่มเงาแบบนี้ แล้วก็จะมีออกดอกบ้างประปรายนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ไม่ใช่ฤดูออกดอกของเขานะคะ เนี่ยต้นใหญ่มากเลยนะ สามารถลงดินปลูกแบบนี้ได้เลย ให้ร่มเงาได้ หรือพี่ๆท่านใดอยากจะปลูกไว้เพื่อจำหน่ายต่อนะคะ จำหน่ายต่อก็สามารถหาซื้อกิ่งพันธุ์ได้นะคะ เนี่ยหนูมีกิ่งพันธุ์ให้นะคะ ตรงนี้จะมีชนิดหกบวกสี่เป็นสิบใบนะคะ อันนี้คือเขาเรียกสิบใบนะ สิบใบคือเรียกหกบวกสี่ ทำไมถึงเรียกหกบวกสี่ คือในหนึ่งต้น ฝั่งหนึ่งจะมีสี่ใบแบบนี้ แล้วก็จะมีหกใบ แบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าหกบวกสี่นะคะ เห็นปะ อันนี้หก อันนี้สี่ใบมันจะไม่เท่ากันนะคะ เขาจะเรียกหกบวกสี่นะคะ เป็นสิบ เนาะ แล้วก็สี่ใบ สี่ใบล้วน สี่ใบล้วนอยู่ต้นไหนหนอ ฉันหาไม่เจอ <laughs> สี่ใบล้วน อ่ะ น่ะ เจอต้นนี้ สี่ใบจะโตช้ากว่านะคะ
เหมือนมาเจอนี่
สี่ใบจะโตช้ากว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็หายากนะคะ แต่วันนี้หนูให้ราคาเดียวกันนะคะสำหรับกิ่งชำนะคะ กิ่งชำแก้วเจ้าจอมพี่ดูรากดิ รากขาวจั๊วแบบนี้นะคะ เอาไปปลูกลงดิน เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าลงดินแบบไหน แม่กำลังลงปลูกไว้ เพราะว่าชาวบ้านหนูเนี่ย อันจริงๆแล้วหนูกำลังจะเตรียมลงแปลงนะคะ เพื่อปลูกแก้วเจ้าจอมเนี่ยประมาณเกือบหนึ่งไร่นะคะกำลังรอถมที่อยู่เนาะ มันเป็นไม้เศรษฐกิจนะคะ ถ้าเอาจริงๆแล้วแถวบ้านหนูไม้ล้อมแบบนี้หนูเรียกว่าไม้ล้อมนะคะ ค่อนข้างจะ เป็นอาชีพที่แบบ <laughs> เป็นใช่เป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยแหละนะคะอ่ะดูหนูว่าความสูงให้นะคะ ว่ากิ่งพันธุ์เนี่ยที่จำหน่ายเนี่ยความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ อ่ะตรงนี้ประมาณสามสิบเซนเนาะ อันนี้สามสิบ ก็คือสักประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเซน
ประมาณแปดสิบอะ
เออเจ็ดสิบแปดสิบเซนนะคะ เกือบเกือบเมตรนะคะ กิ่งพันธุ์แก้วเจ้าจอมนะคะ พี่ดูรากได้เลย รากออกขนาดนี้พี่ไปปลูกได้แบบสบายๆเลย ลงดินก็ได้ หรือถ้าลงกระถางจริงๆหนูไม่แนะอ่าลงกระถางอ่ะหนูจะไม่ค่อยแนะนำลูกค้าเพราะอะไร เพราะไม้เขาใหญ่ก็พี่ดูต้นเนี้ยที่หนูให้ดูนะคะ มันแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาสวยมากเลยถ้ายิ่งออกดอกนะ ยิ่งสวยเพราะว่าดอกเขาจะออกสีม่วงๆอมฟ้า ฟ้าอมม่วงอ่ะแบบตัดกับเขียวสวยเลยนะคะ แก้วเจ้าจอมนะคะ อ่ากิ่งพันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
ต้นละต้นละ
ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าต้นแก้วเจ้าจอมหนูขออนุญาตส่งแยกกับบอนสีนะคะ ใส่กล่องแยกให้กับพี่ๆต่างหากนะคะ กล่องหนึ่งขอสามต้นนะคะ กล่องหนึ่งขอสามต้นในกระถางแก้วเจ้าจอมนะคะ ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่ๆ เพราะว่าน้องต้นสูงนะคะ เวลาหนูส่งกลับไปรษณีย์มันจะมีค่าความสูงของกล่องมารวมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องสูงกว่าบอนสีเยอะนะคะ พี่ๆก็ขอขออนุญาตละกันนะคะ แต่ว่ากล่องหนึ่งเนี่ยพี่ใส่ไปเลยสามต้นได้จุกๆ แต่พี่เสียค่าส่งแค่หนึ่งร้อยนะคะ จะสั่งต้นเดียวก็ได้ จะสั่งสองต้นก็ได้ หรือเอาเต็มที่สามกล่องให้คุ้มค่าส่งเอ้ยสามต้นต่อกล่องให้คุ้มค่าส่งก็ได้นะคะ มีหกบวกสี่เป็นสิบใบนะคะ เลขสิบใบนะคะสิบใบก็คือหกบวกสี่แล้วก็สี่ใบล้วนนะคะ ชนิดสี่ใบล้วนก็มีเหมือนกัน ให้พี่ๆเลือกได้เลย อยากจะได้เท่าไหร่นะคะ แจ้งหนูได้เลยนะนะคะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู พูดเยอะไม่ได้ <laughs> ยังมีบอนสีต่อ อันนี้คือที่ลงปลูกไว้ เนี่ยค่ะ ลงดินไว้เลยนะคะ ลงดินไว้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เนี่ยน้องไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ แต่ถ้าลงดินไปแล้วนะคะ ฝนจะตกมาไม่ต้องกลัวเน่าเนี่ย ปลูกลงดินไว้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ค้ำใบนะคะ ปล่อยโตเลยค่ะ แต่อันนี้คือเขาปลูกไว้ไว้เพื่อจำหน่ายนะคะพี่ๆเนี่ย ถ้าต้นใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าต้นใหญ่ก็เป็นแบบนี้ให้ร่มให้เงาสวยงามประดับสวนได้นะคะ เดี๋ยวไปดูบอนสีกันต่อจ้ะ อ่ะ เซตนี้ เซต <laughs> เซตอลังการ <laughs> อ่ะ เริ่มที่สร้อยสังวานก่อนบอนเก่านะคะ ดูใบเงามากเลย แต่ว่าน้องกัดสีนะนะคะ กัดสีน้องจะกัดข้างในออกขาวๆ อันนี้เป็นตัวบอนเก่าของจริงสร้อยสังวานเก่ามากเก่ากึกนะคะ กระดูกแดงแบบนี้ กระดูกขึ้นลายสวยแบบนี้เลยนะ กระถางหก พี่ <laughs> คนปลูกยังเถียงตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันปลูกยังไงนะ ฉันเอาขึ้นกระถางยังไงใบไม่ทิ้งเลยใบจะเป็นสิบใบ ความสูงรวมกระถางหกค่ะ วัดจากขอบกระถางสำหรับสร้อยสังวานอยู่ประมาณนี้ สร้อยสังวานให้ไปร้อยห้าสิบ สำหรับสร้อยสังวานให้ไปร้อยห้าสิบ ถ้าใครตามหาบอนเก่านะคะ เหมาะเลยนะ สาวท่าช้างกันต่อค่ะ สาวท่าช้างนะคะ กระถางหกเหมือนกัน ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซน วัดจากขอบกระถางสามอยู่ที่สามสิบเซน เนี่ย ใบดกจนคนปลูกสงสัย ต้นเดียวนะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่คือต้นเดียว
สิบใบ
ใช่ เกือบสิบใบนะคะ คือต้นเดียวเลยสาวท่าช้าง อ้าว เอามาวางคู่กันกับไก่วันเสาร์ พี่ๆไม่ต้องตกใจนะ ทำไมเธอมาขายบ่อยจังสาวท่าช้างกับไก่วันเสาร์ หนูมีเป็นตู้ค่ะ
ถามว่าจะรู้สึก
ไม้ม่วง
ชอบสามชอบสามชอบดอก
เออ หนูชอบอันไหนหนูเอาอันนั้น เพราะว่าหนูอยากได้ดอกม่วงนะคะ หนูอยากได้ดอกดอกของไม้สีม่วงนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเธอเอามาขายบ่อยจัง ไอ้บางต้นมันก็ปิดไปแล้วแหละ หนูก็มีอีก หนูก็มาเอาเอามาขายอีกนะคะ อ่ะ มาต่อไก่วันเสาร์ เห็นไหม ไก่วันเสาร์ก็กระดูกชมพูอมม่วงเนี่ย เรืองแสงแบบนี้ แต่จะกัดพื้นขาวนะคะ ขาวกว่าตัวสาวท่าช้างนะ เนี่ยเห็นปะ สวยมาก ไก่วันเสาร์เนี่ย คนปลูกก็ยังสงสัย เอ๊ะ ฉันใส่สองต้นหรือเปล่า สรุปก็ต้นเดียวแต่ใบดกมาก สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วใบใหม่กำลังมา สิบใบ สิบใบ โจ๊ะโจ๊ะ ความสูงรวมกระถางหกค่ะ เกินสามสิบเซน วัดจากขอบกระถางสูงเฉพาะต้นนะคะ เกือบเกือบสามสิบ เอ่อ สาวท่าช้างไก่วันเสาร์ให้ต้นละร้อยเจ็ดสิบนะคะ สาวท่าช้างกับไก่วันเสาร์ให้ต้นละร้อยเจ็ดสิบค่ะ นอกตู้ค่ะ ยุบแล้วขึ้นใหม่ใบมีตำหนิเนี่ย เห็นเลยนะ ใบต้นแม่เลยแหละเนี่ย เห็นไหม ช้ำน้ำอ่ะพี่ๆ คือมันมีช่วงที่ขาดฝนแล้วแดดเปรี้ยงเลยอ่ะนะคะ มันก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ เนี่ยดูเห็นปะ หนูว่าเป็นกันทั่วหน้านะคะ หนูว่าเป็นกันทั่วหน้าแหละนะคะ เนี่ยเห็นไหม มีตำหนินะ หนูชี้ให้ดูชัดเจน เอ่อ ไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่ค่ะ พี่ๆจะได้สองต้นในกระถางแบบนี้นะคะ ให้ดูก่อนนะว่ารับได้ไหมกับตำหนิที่ใบนะคะ เอ่ มีดอกแล้วด้วยเผื่อใครอยากจะลองผสมดอกดูนะสำหรับปีกหงส์นะคะ ความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนอยู่แล้วค่ะวัดจากขอบกระถางของต้นก็เกินสามสิบเซนปีกหงส์หนูให้ร้อยเจ็ดสิบ ปีกหงส์หนูให้พี่ๆไปร้อยเจ็ดสิบพอค่ะท้ายที่ลูกไม้คู่นี้นะคะลูกไม้คู่นี้ขอเรียกเป็นคู่เลยลูกไม้ชมพูใบยาวสีสวยสดงดงามเอาตรงๆนะจากใจเลยนะคะสวยกว่าไม้มีชื่อบางต้นอีกต่อให้น้องเป็นลูกไม้นะคะหนูพูดเลยนี่ดูเห็นไหม ลายกระดูกเขียวตัดกับสีชมพูเข้มเป็นสีชมพูบานเย็นสีจริงชมพูบานเย็นเลยค่ะพี่ๆถ้าได้ไปแล้วไม่ชมพูบานเย็นเอามาเคลี้ยงคืนที่ศรีประจันได้เลยหนูการันตีนะคะนี่ให้ดูขอทีละต้นที่พี่ๆเห็นอยู่น้องมีแค่ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวในกระถางแต่ใบดกมากสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าใบนะคะต้นเดียวนะคะ ไหมใช่ไหมเก้าหรือสิบสองสี่หก แปดสิบเถอะสิบใบนะคะเอาทำไมเธอย้อนแสงล่ะอ่ะสิบใบนะคะพี่พี่สิบใบต้นเดียวแต่สิบใบแล้วใบหนา ใบโคตรหนาแล้วสีสวยมาก ใบหนาไม่พอสียังสวยอีกนะคะใบยังใบหนาไม่พอแล้วสีก็ยังสวยด้วยนะคะความสูงรวมกระถางหกสูงเกินสามสิบเซนแน่นอนวัดจะขอบกระถางก็ยังเกินสามสิบเซนนี่คือต้นแรกนะคะนี่คือต้นแรกนะคะมาต้นที่สองเหมือนกันเห็นไหม สวยมากอันเนี้ย หนูมองว่าเป็นต้นเดียวกัน ไม่ใช่หน่อนะคะนับใบได้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบเหมือนกันอะ
อันไหน
เนาะ
ต้นไหน
เราว่าเป็นต้นเดียวกันไม่ใช่หน่อ
อันไหนเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อต้นเดียวกันค่ะ อันนี้เยาะตีนยังเหลือไม่ได้ตีน
อ่ะ ความสูงของต้นนะคะวัดรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนอยู่แล้ววัดจะขอบกระถางเฉพาะต้นก็เกินสามสิบ
เต็มเต็มฟอร์มแล้ว
ใช่มันเต็มฟอร์มมาก
สวยมาก
ใช่โคตรสวย อันนี้หนูขอราคานิดนึงนะพี่ๆจ๋าหนูขอราคานิดนึงนะหนูให้พี่ๆดูมุมนี้พี่ๆจะได้เห็นความสวย
หงอันนี้อันนี้ไม้หงใช่ไหม
สวยมากนะคะลูกไม้ชมพูใบยาวให้กระถางละสองร้อยสามสิบบาท ขอสองสามศูนย์นะคะ มีแบ่งให้ไม่เยอะนะคะใครไวใครได้แต่หนูบอกเลยว่าต้นนี้สวยการันตีและใบดกมากนะคะชื่นชอบต้นไหนพี่จดชื่อโทรมานะคะศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าได้เลยลงคลิปวันอังคารที่สิบส่งไม้พุธที่สิบเอ็ดนะคะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยค่าส่งเหมาให้แค่หกสิบบาทเท่านั้นไม่ได้บวกเพิ่มแต่แก้วเจ้าจอมขออนุญาตส่งแยกแก้วเจ้าจอมต่อหนึ่งกล่องนะคะกล่องหนึ่งใส่ได้สามต้นไม่เกินสามต้นค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ๆจ๋าพี่จะสั่งแค่ต้นเดียวก็ได้นะคะสำหรับกิ่งพันธุ์แก้วเจ้าจอมนะคะมีชนิดสี่ อ่า สี่ใบนะคะ แล้วก็สี่บวกหกเป็นสิบใบนะคะ หรือเรียกกันว่าสิบใบง่ายๆนะคะ แล้วแต่นะ เลือกได้นะ แต่ส่งแยกกันกับบอนสีนะ ปลูกประดับบ้านได้หรือเอาไปไว้เป็นไม้ธุรกิจในอนาคตก็ได้ เพราะว่าถ้าสวยรับรอง ถ้ามีคนจัดสวนไปเจอนะพี่ได้ขายแน่นะคะ หนูบอกเลยนะ แล้วไม่ได้ขายราคาแบบ ถูกๆนะ <laughs> ไม่ได้ขอซื้อกันถูกๆนะพี่ๆ หนูจะบอกหลักพันขึ้นนะคะ แต่ว่าจะกี่พันได้ราคาแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับท้องที่นั้นๆที่เขาไปรับซื้อด้วยนะสำหรับแก้วเจ้าจอมนะคะอ่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะพี่ๆจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ